รู้สึกยังไงบ้างครับ จะไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน สวัสดีสวีดัตเอ้ย สวัสดีสวีดัตคนดูทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมก็ เออ คนดูน่าจะเห็นชื่อคลิปหรือว่าปกคลิปไปแล้วนะครับ อืม ก็วันนี้จะไปทำบุญนะครับ ตะกี้ก็ฝนตกหนักมากเลยตะกี้นะครับ อืม ก็อยู่ดีๆก็หยุด หยุดแบบหยุดเลยอ่ะ เออ คือยังไงก็ไม่รู้ เออ น่า คิดว่าจะไม่ได้ถ่ายแล้วคลิปเนี้ย เออ จริงๆอ่ะ อืม ก็ แต่ก็ฝนหยุดแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะตกอีกหรือเปล่า แต่ว่าเราจะไปทำบุญนะครับ อืม พี่เด็กกำพร้า ก็คือเสื้อนี่นี่นี่ เออ แล้วก็จะใส่เสื้อตัวนี้ไปแหละ ก็เสื้อตัวนี้นะครับ ก็ยังมี ยังมีอยู่นะ ยังมี ยังขายไม่หมดนะ เสื้อตัวนี้ ตามคำสัญญาที่เราสัญญากับคน คน คนซื้อหรือว่าคนดูไว้ ที่เราบอกว่าเสื้อตัวนี้เราจะเอากำไรของเสื้อตัวนี้บางส่วนเนี่ยไปทำบุญด้วย แต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะมากหรอก เออ เอาตรงๆนะ มันไม่ได้ขายเยอะขนาดนั้นหรอก คือแบบตอนนี้จะอยากให้พูดไหม อยากให้บอกไหม คือแบบหนึ่งร้อยตัวยังไม่หมดเลยเฮ้ยกำไรมันไม่ได้เยอะขนาดนั้น คืออยากให้ผมทำบุญเจ๋งๆก็ สั่งได้นะ เออ ตอนนี้ก็ยังไม่หมดนะร้อยตัว เออ เดี๋ยวต้องรอเวลาอีกนิดนึงนะ ต้องรอให้คนมาครบๆก่อน เดี๋ยวก็เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ลุยกันเว้ย let's go ตอนนี้ก็ได้เวลารวมตัวกันแล้วแหละ แต่ว่าตะกี้ฝนมันตกก็เลยน่าจะเลทกันหน่อยมั้ง เออ ไม่ ไม่รู้อ่ะ เออ ก็เดี๋ยวน่าจะตัดภาพไปตอนที่ นัดรวมกันเลยนะครับผม แป๊บนึง ก่อนจะตัดภาพนะ ขออวดนิดนึง เด้เป็นไง เด้มา ถ้าอันนี้ผมยังไม่ได้ ยังไม่ได้ใช้เลยนะ เออ ยังใช้ไม่เป็นอ่ะ เออ ยังแบบใช้มันถ่ายง่ายเลย แต่ว่าผมอาจจะต้องแบบเอาเข้าถ่ายแล้วก็เอาเข้าโทรศัพท์ เออ แล้วอยากต้องลองใช้ก่อนอ่ะ เออ ผมยังไม่เคยใช้ไงกล้องอ่ะ อืม อ๋อ อืม ถ้าถ่ายได้ เดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้ละกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเทสกันคลิปนี้ อืม จริงๆ อันนี้ก็เอาโทรศัพท์ถ่ายนะ เออ กลัวมันแบบคลิปออกมาไม่ได้ไง คือแบบกลัวมันเอาเขาเอาเข้า iPhone ไม่ได้นะครับ อืม ผมต้องศึกษานิดหน่อย เออ ให้เวลาผมหน่อยสิ เออ ก็ตัดภาพไปตอนนั้น รวมตัวกันเลยนะครับ Let's go go นี่หมวกกันน็อกเขาก็แค่รถกับเหมือนเปิ้ลอ่ะ นี่นะฮะ
วันนี้เราก็จะไปทำบุญนะฮะ
ไปไหนครับ
เราจะไปทำบุญที่ ที่หนึ่งนะฮะ
อ๋อ โอเค <laughs> อ้าว เราต้องเปิดพี่ นี่ฮะ ครับครับ
มาเลย
ครับ
แรงมาก
Let's go boy let's go it day ต้มหน้ามันเด้ มีอะไรที่แบบโหดกว่านี้ไหมอ่ะคนดู อยากเจอที่มันโหดๆว่ะ อยากเจอเหมือนตอนไปน้ำตกว่ะ รอกูหน่อยกูเชียร์หนึ่งนี่ Let's go ก็คือแบบ ขับมือเดียวอ่ะคนดูแบบ อะไรเนี่ย ไม่ใช่ ไม่ชันเลยเนี่ย ใช่ เนี่ยดูดิไงอ่ะไม่เคยชันเลยไม่เคยชันเลยอ่ะ ถึงว่า ว้าวยี่ เสียงเยี่ยมอ่ะ ครับก็ ยังไงบ้างครับ
ก็ ชิวๆครับ
อ๋อยังไงครับยังไง
ชิวๆได้
ยังไงครับ
แต่เราชิว
ชิวๆครับพี่ชิวๆมาก
ชิวๆเปลี่ยนเกียร์กลางดอย
ชิวๆนะเออไม่ไม่ค่อยร้อนนะแต่ไม่ค่อยร้อนเลยอากาศก็เย็นมากเลยนะครับ
ฝนตกผมก็เลยเปียกนะ
เออไม่ฝนตก
มันก็ใส่มันไม่ใช่เหรอใส่ว่าถ่ายว่าสวยไม่ได้ ไอ้เป็นคน
นี่
ผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใจดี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 เนี่ยผู้ใหญ่ใจดี
ไม่ค่อยร้อนเลยไม่ค่อยร้อนเลย
ครับก็
ผู้ใหญ่ใจดี
เราก็มาได้มาทำบุญนะครับตอนนี้ก็กำลังช่วยกันนะครับผมก็ผมก็ช่วยเขาอยู่นะครับก็
ช่วยดู <laughs>
ช่วยดูอะ
น้องรู้สึกยังไงบ้างวันนี้พี่จะมา ให้ข้าวน้อง
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
เฮ้ย เย้เย้
อะไรของพวกมึง อันยองอ่ะอันยองอันยอง
อะไรวะเนี่ย อันยองอันยอง อันยองหรืออันยอง
แต่ไม่เล่นด้วย
เด็กไม่พูดกับเราเลยอ่ะ
เฮ้ย มามาครับ
เชี่ย
ครับพี่ ครับครับครับเอ้ยครับครับ
เราส่งของ
เอา
โอ้เก่งว่ะ
อ๋อ
ไม่เก่งว่ะ
เอา อ๋อ เอานี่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 
เก่งว่ะ
เฮ้ยนี่
A few moments later.
โกง มาจากไหนวะ
เขาสั่งก็เป็นกำลังใจเป็นเขาก็จุ๊บเป็นกำลังใจหน่อยสู้ๆนะ สู้ๆนะเรา สู้ สู้
เราก็มาทำบุญนะครับก็
แต่ว่าเมื่อเราเมื่อเราติดพิษอะ
จบคลิปจื่อเนี่ย
เซ่ วันนี้เราก็จะเอาไปให้คนแก่นะครับ
อ๋อครับผม
เอาเยี่ยมใส่แคปจือ
ครับแคปที่ไหนเนี่ย
มั่วเลย
แคปแคปอ๋อแคปนี่ นี่นะครับ
ใส่แคปที่ไหนอ่ะ
ก็ แล้วก็เป็นตากล้องให้นะครับเออนะครับก็
ไอ้พี่ฟุก
อ๋อ ก็เราก็เป็นตากล้องให้นะครับเนี่ย ให้คนแก่นะครับ
แล้วผมก็
ก็
เออร้อนมากนะคะทุกคน
นะครับก็
วันนี้อากาศหนาวนะครับติดลบสององศาโอ้โห
โอ้โหหนาวนะเนี่ยอันนี้ไม่ได้ร้อนนะนี่
ฝนตก
ฝนตกใช่ฝนตกครับโอ้ยยังเนี่ย
อ้าว
เอา
อ้าว
นี่นะครับ นี่นะครับ นี่เป็นไง
โอ้ขายถูกใช่ไหมโอ้ขายถูกไหมขายกล่องละสามบาทสิบบาทใช่ไหม
นี่นะครับ อ๋อ
ถ้าขายกล่องนี่มันเป็นโปรโมชั่นโอ้โอ้ขายสี่กล่องนี่ห้าสิบเอง
เฮ้ยสวยแต่นี่สวยเนี่ยนี่
นี่สวยมากดูดิ
สวยเนี่ยเซอร์สวยเนี่ย
โอ้ยเซอร์นี่โอ้เซอร์
เซอร์ เซอร์สวยนั่นน่ะ
โอ้เซอร์ไซเซอร์
เออ
สุ่มกันนะครับทุกคนกล่องสุ่มเราซื้อมาสองสีนะคะ
โอ้เฮ้ย
เราเอาพูดยังไงดิ
ด้านบนด้านบนด้านบน
นี่นะคะทุกคน
อ๋อ
นมค่ะ
อ๋อ เขาหมอหู้เนี่ย
ผมรู้จักกันมั้ง
เขาเขาหมู กำกัน จะโดนด่า
ไงมันไงมันไงปานหัวก็
ชาวมา
แจกนมแจกนม อืม เฮ้ยเฮียตังค์ละ
หมดแล้วเหรอ เสร็จแล้วเหรอ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึก ร้อนตอนเนี้ยร้อนมาก
โอ้ยเหี้ย เอามาถ่ายให้ เอามาถ่ายให้
Two thousand years later.
เฮ้ยอย่างนั้น
เอ้ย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  อะไรมา
โอ้รวดรวดครับรวดครับ
เนียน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 
นี่ นี่นะฮะเขาก็กำลังใส่ไอติมกันนะฮะ
เมื่อกี้เมื่อกี้อะไรในกระเป๋าพี่เมื่อกี้คืออะไรในกระเป๋าอ่ะ
ไม่มีไม่มี เฮ้ยจำ นี่ห้องกลับตั้งน้องอะ
ไปเหรอ โอ้ไม่ดีเลยต้อม ทีนี้เราก็ได้ให้ขนมเด็กๆเสร็จแล้วนะครับ
กูว่าอย่างนั้นเนาะ
นี่นะคะทุกคน นี่ เลิศมากค่ะ
เลิศมาก
เลิศสุด
ทำอะไรวะเนี่ย
ๆ
กินแล้ว
เอาได้
กินเยอะไม่ได้
ทำไม
เลี่ยนเลี่ยนเลี่ยน เลี่ยนเลี่ยน
เป็นทำเฮียอะไร
ใจนั่นนะ
โอ้ โห
เฮ้ย มีสามห่อเฮ้ย
ไอ้แม่ของป้าเลย
อืม
กินน้ำก็เงียบ
รีวิวรีวิว
นี่เป็นของเงียบหนาวเนี่ย
โอ้โห
เลี่ยนหนาวเนี่ย แม่งกินซองมาเดียวอ่ะจอยใจกับจอยกินนะ เดี๋ยวโกเงียบได้โกเลี่ยนเงียบ น้องน้องน้อง
ขมุนเลย น้องครับ ใช่ไหมครับ
บ้านแล้วเนาะ เอ๊ะ
สองนิ้วสองนิ้วสองนิ้ว
ที่ไหน
สองนิ้วสองนิ้ว
ให้สองนิ้ว
สองนิ้ว
เพชรที่ไหนอ่ะ เพชรที่ไหนอ่ะ
สองนิ้ว
ได้ไปสองบาท
ไอ้เหี้ยก็มันต่อยเมื่อเลย รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกว่าสบายและฟินมาก
เฮ้ยเหี้ยทำบุญในก่อน
การทาลิป
ทำทำเอาใหม่
ความรักก็เหมือนกับการทาลิปถ้าเธอคิดไม่รักเราก็ไม่รีบไปไหนหรอก แต่ถ้าเธอไม่รีบไปเราก็จะไปทาลิป ถ้าไม่มีลิปเราก็ไป ไหนก็ได้แต่ถ้าไม่ไปเราก็อยู่นี่ถ้าไม่อยู่นี่เราก็ทาลิป ครับ คมเหรอ
คมเชียบเลยเนี่ย เข้าด้วยกันต่อวะ
เข้าปกติ
คุยกับมึงเหรอวะ เฮ้ยกายเพชร
ฮะ
กายเพชร
กายเพชร กายเพชรเขากายเพชรตลกตรงไหนวะ
เขินตายมุดลิ้นก็ ตอนนี้ก็
ร้อนมาก
ตอนนี้เราจะไปที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ
เขาขับรถเป็นอะไรวะไปหนองปลา
คำ
หนองปลาคำนะครับ
น้องปลาลุกเฮ้ย
อู้สไลเดอร์
สไลเดอร์นี่สไลเดอร์ สไลเดอร์สไลเดอร์เนี่ย
โอ้ยเว้ย มันไม่อยู่เรื่องสีฟ้าหรอก กำลังกินต้องเป็น มันเดือดได้
เฮ้ย เฮ้ย ตอนนี้เราจะไปไหนก็ไม่รู้นะครับคนดู ดูดิ คือไม่ไปแบบมีจุดหมายปลายทางอะไรเลยนี่ ไปไหนต่อก็ไม่รู้นี่ เบรกก็อีเลยไอ้เหี้ยเบรกกูก็ไม่ดีนี่ แบบชิวๆอ่ะเออชิวๆไงดูแบบมีทางที่มันแบบ ดูเจอจันทร์กว่านี้ไหมครับคนดู ป้ากูเบรกยังไงเนี่ย ย้อน อันนี้ อ๋อ นี่ตอนนี้เรานำท้ายอยู่นะคนดู ไม่รู้ว่า จะไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราเล่นกันดีกว่า เออท่านเลยไม่รู้คลิปจะจบตอนไหนก็ไม่รู้นี่แล้วก็ไม่รู้ว่าจะตัดออกมาได้หรือเปล่านะครับ เออใช่ ก็บอย ไปนะครับ คันข้างหน้าขโมยเสื้อผมนะครับนี่ เดี๋ยวเราไปปล้นกันเลยดีกว่า นี่ผมโดนขโมยเสื้อแล้วครับคนดูนี่ไม่ได้ใส่เสื้อมาเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกแดดก็ไม่ออก ขโมยเสื้อนี่ครับพี่ ขโมยเสื้อ แก๊ง แก๊งเสื้อนี้ นำท้ายนำโลก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเดี๋ยวมาไป เฮ้ย โก้บอยตามไม่ทันแล้วคนอื่นเขาไปไหนกันหมดแล้วก็ไม่รู้นะครับ นั่นแหละ แต่เราก็ แยกทางกันเรียบร้อยนะครับ น่าจะไปเจอกันที่หนองปลาคำหรือว่าที่เรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือ หนองปลาดุกเออ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราตัดภาพไปเลยดีกว่านะครับอุ้ยเหี้ย
A few moments later.
นี่ก็ตอนนี้ก็
เย้ถึงแล้วนะโอ้โห
แล้วก็เกม
ไปไหนมา
โอ
โอ้โคตรสวย
้ ย
สวยเลยอ่ะ
โคตรสวย
เชี่ย
โอ้ยสวยนี่
เหลืองเหลืองดำอ่ะ
เรื่องล้อมมาเยอะ
มึงกับตัวอย่างเขาเรามั้ย
มันใช่ มันใช่สีเหลืองอ่ะ
เขาเรามั้ย
นี่นะฮะ
ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับหนองปลา
คำ
คำโอเคหนองปลาหนึ่ง
แกเขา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 หนองปลาเพื่อนนะ
เอา
โก้ไงหนูโก้เมื่อย โก้หนูโก้เมื่อยแป้ง ฮะ
พี่เนาะ
เขา เขานั่งตรงไหนนี่
นั่งได้ใจเราอะไร
อุ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยโอ้ยนั่งในใจเนี่ย อะไรไฮไลท์คลิปอยู่ ถึงหนองฝาคำนะครับนะครับอุ้ย
ใช่ว่าอันนี้ไม่ ไม่ได้ได้ไหมล่ะจะได้อยู่เนี่ย
ทำแล้ว
วันนี้เขาก็มารีวิวห้องน้ำ โอ้ข้างหลังนี่บอกธรรมชาติจัด นี่ โอ้นี่เดียว
เฮ้ยนี่หาสี่นี่หาหก
อะไรฮะพวกไอ้ พอดีกูใหญ่แล้วเนี่ย เขาก็รอรู้เนาะ
คนมันติดหรอก
จบเลยเธอเลยเอาใหม่
อ๋อไรเติมไรเติมไรเติม
เฮ้ย
เดี๋ยว
อุตส่าห์ตั้งกล้องไว้ ถ่ายวิวเหรอกูโปถ่ายวิว พาไปตลอดอ่ะ
เขาปรับอะไรอย่างเงี้ยวะ
แต่เขาถ่ายยังไงเหมือนเดิมวะ
เออเขาเขาถ่ายที่ไหนแต่ว่ามันมันติดต่ำมั้ย มันติดไกล
กูพูดกูเหนื่อยนะเนี่ย
ไอโฟนเนี่ยเป็นหลักอ่ะหันมาในช่องมัน
เออแต่ว่าพวกไฟที่นี่เป็นนี่นะ
เออ
เขาใจกูโป้อย่างเงี้ยมั้ง เขาที่คนฟอนมีใบหมิววะ
เออมันฮอนหน่อย ว่าว่ะ สะดุ้งไอ้สัสสะดุ้ง
ก็ว่าแล้วไอ้เหี้ย สีเดียวกูโก้มเหรอ ความรู้สึก ถามว่าไหนครับ
ก็ดี เกือบจมน้ำตาย
อ๋อ
Two thousand years later.
ก็นี่
ก็
ก็น้ำท่อมก็โดนจับนะ
เฮ้ยเฮีย
ฮะ ใครไปร้านท่อมก็ระวังโดนลูกหลงนะฮะ
ก็รู้สึกยังไงกับการมาเล่นน้ำเอ้ยไม่ใช่การทำบุญครับ
ก็ดีครับลืมการทำบุญไปหมดเลยครับเล่นน้ำเนี่ย
ก็นี่
สองล้าน
สองล้าน สองล้าน
สองล้านเป็นล้านเลยเหรอพี่
สองล้านบาทเนี่ย
สองล้านร้านดีกว่า
ล้านล้าน สองล้านเนาะ
สองล้านมึงบอกเติมมึงบอกเติมเหรอ ก็บอกนะ
ตอนไม่มีร้านเพื่อนอะไปกินที่นั่น
เอาร้านเพื่อนโดนไหมเนี่ย
ไม่ใช่ใช่อย่าตัดเอาไปนะอย่าตัดไป
อะไรอะพูดกัน
เจอกูพระสร้อยนี้ของกูดูดีกูเอาไปขายเสร็จกูแน่เรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ครับผมก็ไม่รู้ว่าจะได้จะได้ลงไหมนะเออ เดี๋ยวไปปิดที่บ้านกันดีกว่านะครับ Let's go boy let's go let's go นี่ครับ โอ้นะครับก็จังหวะนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อแล้วนะครับอืมนั่นแหละเราจะเจอเจอนะครับ ฝนตกแล้วนะครับจังหวะนี้ เออนี่ ก็จะกลับ ไป จะกลับไปส่งเพื่อนแล้วก็จะกลับบ้านนะครับ ได้ยินไหม เออเนี่ย เออเดี๋ยวจะไปปิดคลิปที่บ้านเรานะครับฝนตกแล้ว ได้ยินเปล่า
A few moments later.
สำหรับคลิปนี้ก็ <coughs> อืมน่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ไม่รู้ว่ามันจะออกมาสนุกหรือเปล่า ผมก็ใช้ GoPro เออ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ เออ ผมผมกลัวว่ามันจะ ใน GoPro อ่ะ ผมกลัวว่ามันจะเอาเข้าโทรศัพท์ไม่ได้อ่ะ ไม่รู้ว่าคลิปนี้มันจะสนุกหรือเปล่านะครับ แต่ว่า จะพยายามตัดให้สนุกที่สุดนะครับผมอยากให้ผมทำคลิปอะไรหรือว่าอยากให้ผมทำอะไรก็ เม้นกันมาได้เลยนะครับ ถ้าทำได้ก็จะทำให้นะครับผม หรือว่าอยากเห็นคลิปอะไรอ่ะ คือแบบคลิปรีวิวเหรอ ผมคิดคอนเทนต์ไม่เยอะมากนะ แต่ว่า แบบมันไม่รู้ว่ามันทำออกมาแล้วมันจะแบบดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือ ผมถ่ายเอง <laughs> ตัดเองทำปกเอง คิดคอนเทนต์เองอ่ะ เข้าใจปะอืม ก็พยายามแบบตัดให้มันเร็วที่สุดละเออ แล้วก็ นี่นะครับ เสื้อตัวนี้ อืม ก็เสื้อตัวนี้แหละที่เราไปทำบุญก็ มันอาจจะไม่ได้กำไรเยอะมากนะครับ แต่ก็ ไปทำบุญร่วมกับ ทุกคนที่ร่วมกัน แล้วก็ตามนั้นแหละ ตามที่ทุกคนเห็นอะตะกี้อะเออ เขาก็รวมรวมกันไปนะครับ รวมกันแล้วก็ไปทำบุญเด็กกำพร้าอืมนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผม ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า let's go สวัสดีครับ